สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ
ใช้อะไรล้างรถแทนได้บ้าง เมื่อน้ำยาล้างรถหมด เชื่อว่าคนที่เป็นเจ้าของรถยนต์นะครับ น่าจะเคยเจอกันมาบ้างล่ะ เมื่อกำลังจะล้างรถแล้วพบว่าน้ำยาล้างรถหมด แต่ต้องการหรือมีความจำเป็นต้องล้างรถตอนนั้นเลย แล้วจะทำไงดีล่ะ สามารถใช้อย่างอื่นล้างแทนได้ไหม ใช้อะไรล้างได้บ้าง เอาละไม่ต้องกังวลไปนะครับผม วันนี้นะครับผมมีคำแนะนำที่สามารถทำให้การล้างรถของคุณ สามารถดำเนินต่อไปได้ครับ ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
คำถามที่ว่าใช้น้ำเปล่าล้างรถเพียงพอหรือไม่ สำหรับรถที่ไม่ได้ขับขี่ไปบนสภาพถนนที่เต็มไปด้วยโคลน หรือไม่ได้เลอะคราบฝังแน่น การใช้น้ำเปล่าล้างรถแก้ขัดไปก่อน ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ และถ้าเกิดไม่อยากใช้น้ำเปล่าล้างใช้อะไรล้างรถได้อีกบ้าง นอกจากน้ำยาล้างรถแล้วก็มีอย่างอื่นที่หลายคนนิยมใช้ล้างรถกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสบู่ แชมพู ผงซักฟอก หรือน้ำยาล้างจาน ซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถล้างรถแก้ขัดได้เป็นครั้งคราวเฉพาะในยามจำเป็นเท่านั้นนะครับ แต่ไม่ควรใช้ล้างเป็นประจำ เพราะสิ่งเหล่านี้นะครับไม่ได้ถูกผลิตมาสำหรับล้างรถโดยเฉพาะ ซึ่งอาจมีสารเคมีเป็นส่วนผสม และอาจมีการทิ้งสารตกค้างเกาะติดอยู่หลังล้างเสร็จ ทำให้เกิดความเสียหายต่อสีรถได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำยาล้างจานที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะมีฤทธิ์รุนแรง อาจทำให้สารเคลือบสีรถหลุดได้ นอกจากเสียว่าจะตั้งใจลงน้ำยาเคลือบสีรถใหม่ล้างเสร็จอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นไปได้ควรใช้น้ำยาล้างรถจะดีที่สุด สำหรับเหตุผลที่ควรล้างรถด้วยน้ำยาล้างรถมากที่สุดนั้น เนื่องจากน้ำยาล้างรถถูกผลิตมาสำหรับล้างรถโดยเฉพาะ สามารถล้างคราบสกปรกต่างๆออกได้ง่าย ส่วนใหญ่มีสารป้องกันสนิมที่ตัวถังรถและสารเคลือบสีรถด้วย แถมยังไม่ทำลายสีรถยนต์ ทำโฟมได้ดี ไม่ต้องออกแรงขัดมาก เพราะการออกแรงขัดอาจทำให้รถเป็นรอย ที่สำคัญคือล้างออกง่าย ไม่ทิ้งคราบ นอกจากนี้นะครับ น้ำยาบางสูตรจะผสมแว็กมาให้ในตัว ซึ่งสามารถช่วยลดขั้นตอนในการล้างรถได้นะครับ สรุปแล้วนะครับ ถ้าจะล้างรถด้วยสบู่ แชมพู ผงซักฟอก หรือน้ำยาล้างจานเป็นการแก้ขัดก็สามารถทำได้ แต่ก็ไม่ใช่วิธีที่ดีนัก และไม่ควรใช้เป็นประจำ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็ให้ใช้น้ำยาล้างรถจะดีที่สุดครับ แต่ถ้ารถคุณไม่ได้เลอะอะไรมากมายนะครับผม แนะนำว่าใช้น้ำเปล่าล้างอย่างเดียวดีกว่าครับ พวกสบู่ แชมพู ผงซักฟอก หรือน้ำยาล้างจาน เลี่ยงได้ผมว่าควรเลี่ยงดีกว่านะครับ อาจจะใช้ล้างเฉพาะจุดที่มันเปื้อนพวกขี้นก ยางไม้ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าในกรณีที่ไม่สามารถหาน้ำยาล้างรถได้จริงๆนะ ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ